สวัสดียามเช้าจ้า สวัสดีครับยังรีไว
สวัสดีครับ โอ้
มาอีกแล้วมาวันนี้
ดินเจแล้ว
มาขึ้นมาไป
ไว้ไว้มาป้องแม่
ป้องปลา
เอาแบบฟัง
อย่าจับตรงนั้น
เดี๋ยวจับปลาขยง
ปลาขยง
ออกไปหัว น้ำ
ไว้น้ำ
น้ำอันนี้สลิดใจ
นี่ปลานี่ ใส่กำลัง
อะไรอ่ะ
รู้
ภาษาอังกฤษเลย
บรู้
แคป
หักเลย
แค่ปิว แค่แปลว่าปิว
พูดดีๆ ดงดิงดงดิงดงดิง เดี๋ยวเราไปยกปลากันต่ออุ้ย พี่ไว้มันนี้โดนออกแล้ว
ปลาออกหำปลาออก
ปลาออกแล้ว
เร็ว เร็ว
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาปู
<laughs> ปลาปู
ปลาทำอยู่
หนึ่งตัว
โอ้
เอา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 เร็วๆครบแม่
ปิดไว้ได้แม่
เร็วเร็วเร็ว
ขยะ
ยามือไปแย่ใช่มัน เฮ้ยเลยไว้เราไปดูพ่อตาเทียนพ่อตาเทียนได้ปลาหยัง ไปดูดิ
ไปแล้วงั้นนะ
ปลาอะไรเอ่ย ปลาตะเพียน เนี่ยพ่อเทียนนะ โตบักใหญ่เลย
ไปช่วยกัน
อันยังมานี่นะ มาโดดมาก่อ
เออ ตะเพียนใหญ่จ้า จับดีๆดิพ่อเทียนนะ <laughs> โอ้ยเฮ็ดมาก็บ่เอาปลาใหญ่จากน้อยเว้ย เอาหักยังได้บ่ตายที่นี่นะ
ไม่นี่ก็มองไปเห็น
เรียบร้อยครับท่าน
หลุดมือมั้ง
ไป ไปเบิ่งห้องกับของมันเฮีย <laughs> ฟ้าวิ่งมาจังเอาหอยกดิมีคือเข้าบ่เงียบกิ๊บดีไหมบอกยายยกดิโอ้ยายแดงซักผ้าจับโซ่ทวนดิ บรรยายฟังบรรยายว่าปลาตัวตัวใหญ่ไร
เออว่าแต่ป่ามันเข้าเถอะว่าแต่ป่ามันเข้าเถอะ
คือเงียบแท้ ใจลอย
ตายกตายกไปลูกตาตาโลดี
อ้าวตายกตายก
อ่าตามคำเรียกร้อง
ไปแล้วหนึ่งตัว
ว่าตามายกก้นดิ
ขวาปะพี่น้อง เดี๋ยวป๊อปซีพาไปเลาะหาตักหอยเชอรี่กันจ้ะ
เนี่ยเห็นไหม
ผู้สาวเหล่าลมพามาตักหอยไปก้อยจ้า
หอยเยอะมากเลยจ้า
เอาตัวใหญ่ๆนะคะ
จ้า ใหญ่สุด
เอาเหมือนคนตักนะจ๊ะ
จ้าใหญ่จังจ้าใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งอ้วนจ้ะใหญ่มากเลยลูกก็พูดออกมา
เรียกแต่ลูกมันพี่น้องเลย เนี่ย
เนี่ยเยอะอยู่แม่
เลิศ
เห็นไหมเนี่ยแม่โอ้แม่ก็ไปเลือกเอาสินั่นไง
อย่าลืมเอาตาออกนะคะ
แล้วแต่จ้ะ
เมากิ้งลงข้างห้วย
อันที่เมาไม่ใช่อย่างนะคะ เมาสี่สิบค่ะไม่ใช่เมาศูนย์จ้ะ
อ๋อเหรอ ไม่ใช่เมากับแก้มใช่ไหม
ไม่ใช่เมากับแก้มจ้ะ เมาแนวขาอุสโอ้ยมาตักมาโลด
ได้จัง
ตักไปก่อน หลายน้อยหลายก็เงามัน
ว้าข้างๆค่ะ
เงามัน เนี่ย เห็นไหม
โอ้ยตัวใหญ่ล่วง
ใหญ่จังเนาะ
<laughs> ใหญ่เหมือนคนตักเลยค่ะ
จ้าใหญ่เหมือนคนตักเลยค่ะ ได้อยู่ เลือกเอาสิคะ
มา
เอาสิตักไปตักมา ได้โกยกระมังใหญ่นะจ๊ะแก้มสี่สิบ เลิศ
กินไปกินมาขี้คร้านเอาตาออกดิ
เมาจ้ะทีนี้
พบกันที่โรงพยาบาล <laughs> หอยเชอรี่เด้อจ้ะพี่น้องบ่แม่นอันบ่แม่นหอยปังดิ ป๊อบตักหอยเชอรี่ขึ้นมานี่เอาแต่โตใหญ่ดิล่ะพี่น้องโตน้อยเอาไว้ไปปล่อยสระจ้ะ อะไรที่กินได้พวกเราเอาหมดนะคะ <laughs>
ดีเต็มไปกินเปลือกมันนะจ๊ะ
กินเปียกได้ก็สิกินดิ
ว่ามันกองอ่อนยั่วอยู่อะ ล้างมันเหมือนสกปรก
เดี๋ยวเฮาไปลักตักของไอหวานอีกว่า
อย่าเว้าดังเบง อย่าหนูอุ้ยกองเต็มหนูกับปตาก
เอาหนูก็เห็นแต่อัน
วะ
หอยที่มันลอยอยู่
มันตายไปแล้วมันลอยไง ก็ไม่ตายหรอกบ่
บ่ตายดอก มันอีไปเกาะมุ้งใหม่ซื่อๆนี่นะ
เออ รู้ไงวะ เอาเกาะ เกาะออกมาได้
เป็นปุ่มเป็นโง้นวะ เลิศมีปลาคอขึ้นมานำว่า
บอกให้แม่กินนะไม่เครียดนะจ๊ะ
ยังนะรองเท้าอีเตะตี
ใครใคร
เออ
พัว โอ้สำคัญกับกอยเถอะ เอาบ่เอาบ่เอาไม่เอาเด้อแม่สิกอยแกมเหล้ากับผัว
<laughs> ย้อนก็คิด อันนี้แม่มัน อันนี้ลูก ลูกมัน
ผัว
กินได้หมดจ้า ถ้าขยัน
เอาตามออก
เอาตามันออก
ว้าโอ
พี่ส้มผู้สาวบ้านกลางเก่งมากเลยค่ะ
้
สาวผู้สาวลาวหล่มจ้า
ห้าแนวกับแก้มแรง สิบ่มีแนวแก้ม
อย่าว่า อย่าว่าดังมาดิ เฮ้อเอาควาดมานำไปค่ายของเก่าดิ
โอ้
ตาดอนเอาเด้อค่ะ เก่งมากเลยค่ะคุณแม
นี่นะแม่เห็นบ่
่
ได้เป็นกระมังแล้วเพื่อบ่ได้ถ้วยนะจ๊ะได้กระมัง ไป มันขึ้นมาใหม่ก่อน
ว้าตรงนู้นเนี่ย
ไหน
น่ะหอยล้วนๆเลยน่ะว้า
หรือ
เนาะห้องข้างว้า
มา
ตรงไป
หอยล้วนจะหอยล้วน หอยนะจ๊ะหอย
เอาใส่ก่อนค่ะ
นี่ไงรอยเขา โอ้ยอันนั้นมันบ่มีแต่ลูกมันตีหนู ต้องเทใส่ก่อน บ่แม่นมีแต่ลูกมันตี นี่ปะล่ะสิไปเล่นลงห้องไปซะบ่
อย่า <laughs>
โอ้ บนก่อน มีตัวใหญ่มันมีแต่ห้อยบานมาเนี่ย
อุ้ยมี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 ตัวใหญ่ ตายตูดควัดสีขาวๆนะ อันนี้เอาไปให้หวาน ตักไปปล่อยสระอัน
โอ้มีอยู่ตัวใหญ่
สองทางสี่แล้วเดี๋ยวจะเนี่ย
เอ้าตัก
เอา โหสับ
นั่น
<laughs>
เบื่อ
เยแดงฮัลโหล อะไรลูก แม่มาตักหอยกับแม่ส้ม ฮะ บอกไปหัวฮัลโหลลูก ลูกว่าแม่ได้ผัวไหมเราก็
<laughs> จ้า
แม่มาตักหอย
หอยนะลูกไม่ใช่อันนั้นหรอก
เออ ครับเดี๋ยวแม่เข้าไปแล้วแป๊บนึง
เนี่ยหอยใหญ่อะ
ป๊อปมึงมีตังค์ให้กูยืมจากยี่สิบสามสิบบาทบอ
ไผ
อ่าอีกอันนึงนะ ป๊อปมีตังค์ให้กูยืมจากพันบอเออเลิศ <laughs>
อันนี้สิบสามสิบมันมีอยู่อันพันนึงก็ไม่ต้องคุยกับกู
เออส้มยี่สิบสามสิบนี่หลายคนนะจ๊ะ บอแมนคนเดียวนะจ๊ะ
เป็นจะแม่เงินกู้ตีซะนะจะห้าเงินกู้
กูหยางกูบ่บ่ได้ฮอตดอกฮอตต้น <laughs> ต้นก็บ่ได้
จะห้าเงินกู้เนี่ย
หยามาหามามาเลาะหายืมเงินคนนะเบิ่งเถอะอันตักห้อยกินอยู่
อย่าไปเสื้อนางเด้อเงินปากเป็นล้านล้าน
จ้า
ไป
ไป
พอแล้ว
โอ้ว้าว
อีก้อยบนอะไร
ก้อย
ก้อยไหนมาบ่ได้มาแรงอะไปก้อยบ้านก็
เบิ่งก่อน เบิ่งหางนี้ดิ
นี่บ่มีตรงน้ำที่ วินี่ไง วิ หอยใหญ่ด้วย
หอยใหญ่เหรอ ก็แดะพูดไทยกันอีกแล้วมาดิ
หอยใหญ่ นี่ไงโอ้ยหอยใหญ่ ได้ไหมเนี่ยอ้า
มุดมุด อุ้ย
ได้อยู่จ้าเก่งมากเลย
เลิศ มันมันตำขี้ย่าเดี๋ยวบ่ อุ้ย เดินยังไงติขู่เจ้าของ
อุ้ยใหญ่เหรอเนี่ย
ฮันเดะแบบแบบ
มัวแต่ตักหอยอยู่นี่กูไปค่ายปลาตีป่ะ เอามาจ้ะอุ้ยแค่นี้ก็เยอะแล้วแม่ แซ่บหนวดทั่วไทยนะเนี่ย
แหมถ้า
นั่นไง
ถ้าแบบไม่มีปัญหาแบบเอาตาออกนี่คือแบบ
เออไป
ดูดชวบเลยนะ
เห็นบอสที่ว่านางอามันเอามาให้กินนะหอยนานะ
ดูไง เออ
แบบนี้นะแกะ
โลละร้อยสี่สิบร้อยหกสิบจ้า
ร้อยแปดสิบกว่านางซื้อมาให้กิน
เนี่ยไอ้ส้มตัวใหญ่ตัวนึงอะ หักตรงหักไหม
ร้อยแปดสิบกว่านางก็ซื้อมาให้กินเออโลละแปดสิบกว่าดอก
มันบอกว่า
ตาดีเป็นสีแกปลา
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยมุดเข้าไปเลย
เฮ้ย ได้ไหมจ้า
แม่ไม่ได้ซ้ำ
เรียบร้อยเข้าหลืบ <laughs> เข้าหลืบแล้วจ้า
เข้าหลุดไปแล้ว เข้าหลุดแล้วไปจ้า
ไป
คนก็มาเกาะไหม
สงสัยเขาอยากจะรอดอยู่โอเคไป
ไปค่ะ อยู่มาเนี่ย ไป ธนาคารได้โกเลย
ไป มานานเดี๋ยวรู้ว่าได้ผัวใหม่
เออ
<laughs> นี่จ้า หอยที่ไปตักมาเมื่อกี้ หอยเสรี ได้หลายอยู่ สองโล วายกินก้อยห้อยบอ เอาแก้วน้อยมาแต่ไหน
บรู้ จะไปให้ตาอันเนี้ย แก้วหนึ่งอยู่อยู่บนรถ
หัว
จับดีๆหลุดมือนะ
ตัวบักแง่บักแง่หัว
ได้แต่ตูดฝ่ายนึก
แต่ตูดในบ้าน
ว้าย
ได้ไหน มึงว่าวันอยู่เนี่ย เจ๊เนี่ย
ไป
ได้ปลาตัวใหญ่อีกแล้ว อยู่ในกล่องคือบ่เห็นวะ
ไปกะลิ
แตกสวดๆเถาะนับได้จากตัว
คอยน้ำเถอะ
ว้า หลายอยู่ เอามาเฮใช่ไหมเหาะเราคอยจับปลาหันไป
นั่นน่ะยอขาดเอาจะดิ้น
อีอะ
ขัดขัดขัดยืดจับบ่แม่ยืดจับบ่แม่นะ
โอ้ย โอ้ยโป๊ะ
มานี่ ดึงกาวมา
เจ็บตัวจอ
ยอขาดนี้หัวหางเกียว
เอา
เอาที่จับใส่ เดี๋ยวแม่มาตีให้นะ ขาดบ่ละ
บ่
ปลาเพี้ยนจะหั่นปลาน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้หลายตัวแล้วก็
คุณผู้ชม
เนี่ย
บอกผ้าเนี่ยบอกว่ามันบอกอะ
สร้างมัน
ลง
ไปแล้วรีบไปรีบไปไปแล้ว
จะเล่น
เอา เทให้ดิ
กินที่เฮ้อย่างเมื่อกี้นี่กระสาดทิ้งมาให้ยายกินมั้ย
ตัวเดียว
อันนี้อันนี้แม่เอาเอง นี่ปลาขยง
ปลามาหมักปลาขยง
บ่ได้ดอกเพราะเงี้ยงมันนะ
ไม่ล่ำมือให้นะ
อยากนอนจังน้อย
พ่อนี่แม่ชัวเนี่ยปานนอนปี
เอายก ยกก่อน
แม่
หยัง
อายกอง
มันบ่อายดอกลูกหยอเฮา
อาย มันอายกล้องกว่าเห็นบ่
น่า
อายกล้องมันจะปลาซิวเขานะ
โอ้
บ้า
ไปเฮาไปซื้อปลารดกันดีกว่า
ได้คืนเดียวนะพ่อ
ไป
แต่มันก็บ่คาด
เจ้านี้ได้ปลารดเยอะมาก
ว่าคาดห้าบ่คืน
เออบ่คาดจะเฮีย
เขาคือยกยอได้ดีปะนี้
เอามื้อนี้มื้อนี้ก็ได้สามพันแล้วเดี๋ยวมื้อคืนนี้กับ
ไม่ขี้โมจัง
นะ
ขายปลาโลละยี่สิบบาทนะ
อืม
เขาเขาบอกให้ขายเขาหั่นเท่านี้ก็มาขาย โอ้
แล้วอีกุ้งมันเห็นตินะ เขาเรียกปลารด
ตกตัวละสิบบาทยี่สิบบาทนะคะ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ยี่สิบ
บ่ถึง
เอาเอา
ตัวละสิบ
จากโลเอา
ทุ่งมาใส่
สามโล
เอาเบิดเลยเฮ็ดจังบ่ได้ไปขายมึง
เหมาไปเลย
เอาสองร้อยห้าสิบเมาเบิด
สี่ร้อย
เอาสองร้อยสิบ
พอเราจะไปโลสองร้อย
เอาสองร้อยห้าสิบค่อยให้สามร้อยเลยเบิดเนี่ย บ่ต้องสั่ง เนี่ย
แย่งกันสุดฤทธิ์
โอ้สองโลแล้วเนี่ยโล
โอ้สามโลนะ
สามประมาณสาม
เอาของน้อยเดียวสี่ขีดวะ
ขายเบิดเลยสองร้อยห้าสิบอ่ะ
ยืมตังค์แน่
เออเอาอยู่แต่ในบ้าน
ยืมตังค์แน่
ขายค่อยสองร้อยห้าสิบค่อยขายมันสามร้อยป่ะทีนะ
เออ
เออ
เขาสั่งกูดูร้านเข้าวะเดี๋ยวไปห้าโลก็ไหวเสียตังค์นะ
เราก็เบ้าตายไปซะนะไอ้กัน
เอายืมตังค์เดเดินนี่เลยเนาะ
ตังค์เจ้าของก็มีอ่ะ คันว่าบ่มีคนเห็นเอาเบิดเออมันแน่จริงนี่ว่า
สามโลจริงนะ
เอาบ่
บอ
เนี่ย
กิโลเนาะ
ฝากไปขายได้เด้อค่อยมีหกจิต
อุ้ยเอามา สองยี่สิบบาทเอาจกตังค์ให้เลยเนี่ย
หกขีดสองร้อยมา
ไม่อย่าง
ยี่สิบบาท
สองสองร้อยมาไปเอาเลยมาเอาสองขีดสองร้อย
โอ้บอกตัวสาวของฉันโอ้ไหล
ไอ้หยัง
รถ
อยู่ไหน
ได้
ห้องไห
ของที่สั่ง
ห้องไหก็
ตัว
อีกอีกบ่พอที่หรอก
อย่าไล่ดิเอาโลเดียวดิ
พอ
พอ
อุ้ยตัวใหญ่เวอร์วัง
อืม
ก็มัดก่อนไหม
สองตัวสามตัวโจกโจกเอาใต้แต่ละน้องปอเอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราเลียดออกหมดเลย
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เรื่องที่นะ
ยังยังทางนี้ยัง
ไอ้หวานลนเงินที่นะ
ให้มันเข้าไม้พอยัง
ยัง
เราก็ดูอยู่กว่าว่าว่ามีสมั่งจับปลา
เออไอ้หวานนะจับปลาลดก๋วยเตี๋ยวคนละถ้วย
ป่วยวันนั้นว่าจับปลาหลุดก๋วยเตี๋ยวคนละถ้วยก่อนจับหยิกหัวจะไม่ยอมจับจะขี้จิกแล้วมันตายกับผู้ใดจะเสีย
โอ้ยแยกจับกระหลุดกับฮุบเที่ยวมาปึ๊บเลยเออ
มาเลยก่อน
เดี๋ยวจับ
หนึ่งกิโลสามร้อยบาท
ไอ้จอมเสียเลยก็เป็นบ้าที่หยิกหัวมันจะได้ตายแล้ว
กุ้งได้บ่แม่
กุ้งดิ
ได้อยู่
พอได้ยังบ่มันตายยัง
อุ้ยมาจานทอดหอยบาทนะ
น่ะมันได้กินของฟรีอยู่มาเสาแต่เยียนะ
เอาไปกินแต่เอาไปทอดก็
ได้อยู่
นะบะกอวะเลี่ยงๆนะ
มันได้กินได้ของฟรีมาเสาแต่เยียไอ้ส้ม
ไม่กินจะตายเลย
ไอ้หวานบ่มีอะไรปลาซื้อปลาจ้ากิโลละสามร้อยกุ้งหกสิบบาท
หกสิบบาทด้วยนะ
อืมอาคักค่ะ
มาขบแข้งกดขายปั๊บวันนี้อีสานช่องทั้งแมนเถอะ
อยู่ได้วะ
ลูกมึงก็ย่านจะมีผัวไหมนะมึง
ถ่ายวิดีโออยู่คุณแม่ ลูกไปเอาหัวไม้แดงได้คะ
ไม่ไหน
อยู่ไหน
ไม่นานดิ
ที่เฮ็ดแต่วง
อู้สองนาทีนะ
สองนาทีเองได้
อืมอย่ามาเถียงลูกคอ
เฝ้าแหนพ่อมึงจังเนาะเอาเอาปลามาเอาปลาไปใส่สิ
แม่
เอาเอาใส่เดี๋ยวเดี๋ยวถุงมันเยี่ยนั้น
แม่เมื่อกี้คือว่าปิด คือว่าปิดปากถุงหอยออกเต็ม
หรือโอ้โหแม่กันลืมไงลังนะลูกเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้อง <laughs> ตกใจไม่ต้องแก้ถุง
นะปลดแมงยาง
กำลังแก้ถุงเฮ้ยไม่ต้องก็ตกใจจังไงนี่เดะอันนี้เดะกุ้ง
กุ้งใส่
กุ้งเอาวางวางวางดีดี
ไป
ไปจบคลิปก่อนแล้วแล้วลงมาลงมาจบคลิปก่อนเอามาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับอย่าลืมอย่าลืมก่อนมันแม่นลูกคนแล้วหรอกวะปีนอยู่วะ ค่ะมื้อนี้ผู้สาวไทหล่มก็ลากันไปก่อนเลยจ้า ดีไหม อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นำเลยจ้า สวัสดีค่ะ